สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพุธเป็นวันพุธที่ 26 สิงหาคมพุทธศักราช 2563 หรือปี 2020 เรากลับมาดูประเด็นสาระในส่วนของมังคุดผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าขณะนี้เราเอากันที่ว่าเป็นเดือนกันยายนเลยเดือนกันยายนมังคุดต้องทำอะไร ในส่วนของจะทำอะไรนั้นขอให้เข้าใจอยู่ หลักการสำคัญครับคือการทำมังคุดเนี่ยมันมีอยู่2แนวทางแนวทางที่1ก็คือให้เขาพัฒนาไปตามระบบธรรมชาติ นั่นก็คือปล่อยให้เขาเปลี่ยนแปลงพอเขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นพอเขาแตกใบอ่อนเราก็ไปบำรุง พอเขาออกดอกเราก็ไปช่วยเสริมตาดอกพอเขาติดผลเราก็ไปบำรุงผลอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงตามกระบวนการทางธรรมชาติ ส่วนที่2คือบังคับ คำว่าบังคับก็คือเราทราบดีว่ามังคุดเป็นพืชที่ถ้าหากว่าเขามีความสมบูรณ์เขาก็ย่อมออกดอกได้แล้วตัวหลักสำคัญก็คือความสมบูรณ์ถ้าเป็นใบอ่อนที่แตกออกมาใหม่อย่างน้อยต้องมีอายุประมาณสัก3เดือนครึ่ง4เดือนเขาก็จะออกดอก แต่ถ้าเป็นมังคุดใบเก่า อย่างน้อยเขาจะต้องมีอายุเกิน4เดือนขึ้นไป5เดือน6เดือนเขาก็จะออกดอกได้ อันนั้นก็เท่ากับว่าอายุของใบเป็นตัวหลักสำคัญ ให้จำว่าถ้าเป็นใบรุ่นใหม่3เดือนครึ่งถึง4เดือนก็ออกดอกได้นะครับ อยู่ที่ความสมบูรณ์ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าตัวที่จะทำให้มังคุดออกดอก คือการวัดความสำเร็จของพี่น้องชาวสวนนั้นก็คือ การออกดอกของมังคุด ถ้ามังคุดออกดอกแล้วความสามารถนั้นสามารถนำพาไปสู่เป้าหมายก็คือจนเก็บเกี่ยวได้เห็นดอกก็เห็นผลของมังคุดทีนี้ประเด็นมันก็มีอยู่ตรงที่ว่าตัวปัจจัยตัวที่จะมาทำให้มังคุดออกดอกโดยธรรมชาติสมบูรณ์และก็ในส่วนของอายุใบและตัวที่3ครับคืออุณหภูมิความร้อนหนาวสภาพดินฟ้าอากาศ ไม่ต้องหนาว ก็ขอให้แล้ง ไม่ต้องแล้งก็ขอให้ฝนทิ้งช่วง นะครับฝนทิ้งช่วงบ้างก็คือ5วันตก7วันตกตรงนี้จะช่วยให้มังคุดออกดอกได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นตัวที่3ก็คือดินฟ้าอากาศ ถ้าเราจะมามองในส่วนของหลักการตรงนี้ เราก็ต้องเลือกทิศทางว่าเราจะเดินไปในทางไหนเพราะฉะนั้นเดินกันยายนข้างหน้านี้ เราก็มีแค่2คำตอบครับคือ เราก็บำรุงไปตามภาวะปกติใส่ปุ๋ยราดอาหารเสริมทางดินทางใบจะพ่นบ้างไม่พ่นบ้างก็แล้วแต่ท่าน เพราะว่ามันอยู่ในช่วงสภาวะฝนตกชุก การให้อาหารทางดินก็ให้น้อยๆแต่บ่อยครั้งเหยาะไปเรื่อยๆในภาษาเรา อันนั้นคือส่วนธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เราต้องการที่จะบังคับให้เขาแตกใบอ่อนเพื่อที่จะให้อายุใบนั้นอยู่ในรอบ เกณฑ์ที่ เหมาะสมคือพอไปถึงเดือนธันวาใบมีอายุครบ3เดือนครึ่ง4เดือนพอดีเท่ากับว่ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเขาก็จะออกดอกได้โดยธรรมชาติและเป็นดอกที่สมบูรณ์เป็นดอกเดียวเพราะฉะนั้นเดือนนี้เราก็ต้องกระตุ้นหรือชักนำการชักนำมังคุดให้แตกใบอ่อนก็คือมีแค่2สูตรสูตรที่1ก็คือไทโอยูเรียนะครับอาจจะบวกกับปัจจัยอื่นๆด้วยอย่างเช่นอะโทนิกน้ำตาลทางด่วนหรือ สารต่างๆส่วนต่อมาสูตรที่2ก็คือสูตรแบบปกติโดยทั่วไปก็คือปุ๋ยไนโตรเจนคือปุ๋ยยูเรียชนิดพ่นสารสกัดจากสาหร่ายนะครับแล้วก็ธาตุสังกะสีรวมถึงตัวเสริมอะโทนิก นั่นก็คือตัวสูตรที่2ซึ่งเราก็จะดำเนินการในการ กระตุ้นในเดือนกันยายนนี้อย่างน้อย2ครั้ง ทั้ง2ครั้งก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน10วันโดยประมาณนะครับอันนี้ก็คือกรณีสูตรที่เราต้องการเร่ง ผมมีบทความทางวิชาการนะครับจากท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลเรื่องของการออกดอกของไม้ผล ไม้ผลจะออกดอกได้อย่างไรออกได้มากออกได้ดีได้สมบูรณ์ เราสามารถจะเอาหลักสำคัญตรงนี้ไปใช้ได้ในทุกพืชลองฟังดูครับ เรามาดูประเด็นข่าวสารทางวิชาการนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรในประเด็นสาระเรื่องของการใช้ธาตุอาหารเสริมพืชทางดินเพื่อที่จะสร้างตาดอกอย่างสมบูรณ์ จากผลของการศึกษาและงานวิจัยสมัยใหม่ก็ได้บ่งชี้ว่าฮอร์โมนหรือสารที่เป็นตัวส่งเสริมการออกดอกของพืชนั้นก็ได้แก่ฮอร์โมนไซโตไคนิน โดยพืชเองนั้นสามารถที่จะผลิตขึ้นเองได้ จากแคลเซียมและไนโตรเจนตรงบริเวณปลายรากฝอย การประสานการทำงานระหว่างธาตุโบรอนก็จะส่งไปยังส่วนที่ในการสร้างตาโดยมีโบรอนเป็นตัวสร้างตาดอก เพราะฉะนั้นโบรอนจึงมีความสำคัญมากและพืชต้องการมากขึ้น ตั้งแต่ใบชุดสุดท้ายที่มีอายุประมาณ 20 วันขึ้นไปจนกระทั่งถึงการออกดอก โดยธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะทำงานได้อย่างดีก็ต่อเมื่อใบมีประสิทธิภาพ ในส่วนของความจำเป็นที่จะต้องใช้ธาตุแมกนีเซียมสังกะสีเหล็กทองแดงและแมงกานีสเพื่อที่จะให้ใบนั้นพร้อมเพื่อเสริมประสิทธิภาพในกระบวนการสังเคราะห์แสงของใบ ให้เกิดประสิทธิภาพในระยะใบสุดท้ายก่อนการออกดอก ในส่วนของธาตุอาหารพืชที่ควรใช้นะครับก็ได้แก่แคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมและกลุ่มธาตุอาหารเสริม กลุ่มธาตุอาหารเสริมที่ผม ขออนุญาตเพิ่มเติมก็คือเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมนะครับ และก็ยังมีในส่วนของความจำเป็นที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือธาตุไนโตรเจน ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์ยังบอกนะครับว่าธาตุอาหารที่ควรจำกัดการใช้และควรที่จะลดลงได้แก่ฟอสฟอรัสอันเนื่องมาจากฟอสฟอรัสนั้นจะไปทำให้ธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมพืชเกิดทุกชนิดไม่สามารถทำงานได้ โดยจะส่งผลให้การออกดอกติดผลนั้นผิดปกติไป วิธีการใช้แคลเซียมโบรอนให้เกิดประสิทธิภาพทั้งทางดินและทางใบซึ่งประกอบอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆของห้างส่วนจำกัดทีมเกษตรดังนี้ ผลิตภัณฑ์ทางดินครับ TK ซอย 2ก็จะประกอบไปด้วยธาตุแคลเซียมโบรอนและเซอร์คอนซึ่งจะประกอบไปด้วยแคลเซียมและสังกะสี โดยที่จะไปช่วยให้พืชหรือทุเรียนหรือไม้ผลนั้นสร้างฮอร์โมนไซโตไคนิน การสะสมอาหารโดยการใช้ร่วมกับ TK ซอย 1ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มธาตุอาหารที่เสริมประสิทธิภาพในกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะช่วยให้พืชนำธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้ไปใช้ได้มากขึ้น เสริมสร้างการออกดอกสำหรับทุเรียนทำสารหากใช้ธาตุอาหารทางดินไปก่อนและใช้สาร 5-7 วันหลังจากนั้นก็ให้ทุกๆ 20-25 วันก็จะส่งเสริมการออกดอกได้ดีขึ้น ส่วนด้านของผลิตภัณฑ์ทางใบนะครับของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรก็คือนิปคือโบรอนเดี่ยวสูตรพิเศษ ควรที่จะใช้ร่วมกับโมฟรุตก็คือแคลเซียมเดียวและสารเสริมประสิทธิภาพ ซุปเปอร์ดีหรือโดยจะเป็นส่วนของ ตัวที่จะไปเร่งกระบวนการซุปเปอร์ดีก็คือดีไนเตรต โดยการใช้ตั้งแต่ใบชุดสุดท้ายเมื่อใบมีอายุ 20 วันเป็นต้นไปจนกระทั่งออกดอก โดยการฉีดพ่นสลับกับชุดบำรุงใบ การเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการสังเคราะห์แสงนี้ก็จะประกอบไปด้วยไมโครมิก F TK Cal และ TK Booster เพื่อที่จะให้ได้ผลดีในการใช้ธาตุอาหารเสริมทางดินต่อไป นี่คือกระบวนการในเรื่องของการส่งเสริมการ พัฒนาตาดอกให้ออกมาอย่างสมบูรณ์จากท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลนะครับของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร เพราะฉะนั้นเมื่อมังคุดมีการกระตุ้นหรือมีการแตกใบอ่อนเราก็ต้องลงทุนในเรื่องของการให้ความสมบูรณ์ต่อไปแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรากรณีทำแบบธรรมชาติมังคุดยังไม่แตกใบอ่อน ตรงนี้เราก็คือให้ทางดินให้ทางระบบน้ำใส่ปุ๋ยลงไปก่อน ครั้นพอถึงเดือนตุลาคมเดือนตุลาคมก็จะเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติ เราก็ไปใช้ปัจจัยเหล่านี้ในการบำรุง มีประเด็นหนึ่งที่เราคงจะต้องเน้นย้ำก็คือว่าในการพ่นปัจจัยทางใบให้กับมังคุดนั้น เราต้องทราบนะครับว่าส่วนของมังคุดที่เป็นใบแก่ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะแตกต่างจากไม้ผลอื่นๆคือปากใบเขาจะไม่ได้อยู่ขอบใบเขาจะอยู่ใต้ใบเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพ่นปัจจัยเนี่ยให้ยึดหลักว่าถ้ามีใบอ่อนเราพ่นเราบำรุงเราได้ประโยชน์ส่วนที่สองถ้าเป็นใบแก่เราควรจะพ่นภายในทรงพุ่มพ่นไปที่ใต้ใบเขาจะมีโอกาสและก็ได้รับประโยชน์ตรงนี้มากกว่าเพราะว่าตำแหน่งปากใบของทางนักวิชาการที่ได้ระบุไว้อยู่ในส่วนใต้ใบและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราพ่นเราก็จะ เขาจะยังคงเปียกได้นาน คือมีระยะเวลาในการซึมซับนานและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราต้องไม่ลืมคือสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบนับว่ามีความสำคัญนะครับอันนี้ก็คือกรณีหนึ่งของการบำรุงสิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจตรงนี้ได้ ก็คือกรณีของการศึกษาต่อไปว่าแล้วถ้า จริงๆแล้วเนี่ยมังคุดมีการแตกใบอ่อนอย่างไร ถ้าเป็นมังคุดที่เป็นมังคุดต้นใหญ่ที่มีอายุมาก คำว่าอายุมากของมังคุดก็คือเกินกว่า50ปีขึ้นไป จะเป็น100ปี200ปีก็แล้วแต่ครับ เราจะพบว่าในหนึ่งรอบปีเนี่ยเขาจะแตกใบอ่อน2ครั้ง ครั้งที่1หลังออกดอก ครั้งที่2ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็คือในช่วงของการย่างต้นเข้าสู่ฤดูฝน อันนี้คือพฤติกรรมของมังคุดขนาดใหญ่ ในกรณีของมังคุดเหล่านี้ ท่านจะสังเกตว่าใบอ่อนรุ่นแรกเขาจะมาหลังจากที่เขาออกดอก ทำไมก็เพราะว่าเราศึกษาลึกไปจนกระทั่งถึงเราพบว่า พฤติกรรมของมังคุดนั้นตาใบกับตาดอกเขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเป็นตาชนิดเดียวกันอยู่ที่พื้นฐานความสมบูรณ์กับภาวะที่ไปบังคับ ก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นก็คืออุณหภูมิความร้อนหนาวความชื้น ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าในสภาพของมังคุดเอง เราจะพบว่าการแตกใบอ่อนของมังคุดเขาจะมีโดยธรรมชาติก็คือในเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน ทำไมถึงเป็นในลักษณะตรงนี้ขอให้ท่านย้อนกลับไปดูข้อมูลว่า ปีใดก็ตามถ้าเราเปลี่ยนถ่ายฤดูจากหน้าฝนเข้าสู่หน้าแล้งหรือฤดูแล้งหรือฤดูหนาว อย่างเช่นเดือนตุลาถ้าฝนตกชุก เขาจะยังไม่แตกใบอ่อน ถ้าถึงปลายตุลาฝนเริ่มเบาลงแสงแดดเริ่มมาความยาวของแสงแดดเริ่มมากแสงแดดหรืออุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น เขาก็จะมีการแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติ คือในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกา ถ้าเขาไม่แตกในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาเขาก็จะมาแตกที่เดือนธันวา หรือเดือนมกราก็เป็นไปได้เหมือนกับในช่วง2 ปีที่ผ่านมา นั่นหมายความว่า คุณภาพของใบเขาสมบูรณ์ไม่พอ เขาได้รับการกระตุ้นจาก ส่วนของสภาพสิ่งแวดล้อมก็คือแสงแดดที่ยาวนานความร้อนที่สูงความชื้นที่สูง เอ้าและทำไมมันถึงแตกใบอ่อนเฉพาะต้นใบแก่ ประเด็นตรงนี้ครับ สิ่งที่เราค้นพบลงไปอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า กรณีของอายุของใบ ในสภาพต้นที่มีความสมบูรณ์คือมีใบมาก ใบใหญ่ ใบหนาแน่น ลักษณะของใบเหล่านี้เขายังคงที่จะเจริญเติบโตได้ต่อไป นะครับไม่ว่าจะเป็น4เดือน15สัปดาห์4เดือน5เดือน6เดือนเขาสามารถที่จะอยู่ได้ถ้าต้นเขาสมบูรณ์แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าเป็นสภาพต้นที่ความสมบูรณ์ไม่พอหรือมีความสมบูรณ์ต่ำ ปฏิกิริยาของการแตกใบอ่อนของเขาจะเป็นได้อย่างรวดเร็วคือ3เดือนครึ่ง4เดือน5เดือน และยิ่งถ้าหากว่าในกรณีที่เป็นมังคุดที่มีอายุ ต่ำกว่า25ปีลงมา เขาเรียกว่ามังคุดรุ่นก็จะกลายเป็นมังคุดที่แตกใบอ่อนได้ง่ายมีการเปลี่ยนแปลงได้ไวและก็รวดเร็วกว่ามังคุดที่เป็นต้นใหญ่หรือต้นที่มีอายุมากเพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นหลักที่กำลังให้ท่านเห็นเข้าใจพฤติกรรมของลักษณะนิสัยของมังคุด ก็คือตรงนี้แหละครับว่าถ้าเราต้องการที่จะทำให้เขาแตกใบอ่อน ไม่ใช่ว่าเรามีเงินทุนเรามีปัจจัยเราพอที่จะไปหาซื้อปัจจัยมาใช้กระตุ้นใบได้แล้วเราจะประสบความสำเร็จเสมอไป ตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่ แต่ปัจจัยเหล่านั้นก็มีส่วนสำคัญที่จะไปสนับสนุน ถ้าเราใช้ถูกเวลาถูกอายุใบและก็ถูกจังหวะ รวมถึงปัจจัยอีกส่วนหนึ่งที่จะไปส่งเสริม การส่งเสริมเนี่ยมันจะมีการส่งเสริมการแตกใบอ่อนส่งเสริมการออกดอกส่งเสริมการเจริญเติบโตของผล เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ปัจจัยเนี่ย จากงานศึกษาวิจัยเราพบว่าถ้าเราต้องการที่จะทำให้ใบ แตกใบอ่อนออกมาของมังคุด แล้วเราไม่ได้ไปกังวลหรือไม่ได้ไปคำนึงถึงเรื่องปัจจัยแต่เราคิดว่าปัจจัยจะเก่งมีความสามารถ ทำให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่ แต่สิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือชนิดของปัจจัยณส่วนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นลำดับที่ท่านจะต้องคิดก็คือ อายุใบ อายุของใบที่เราจะไปทำการกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนได้นั้นต้องมีอายุอย่างน้อย4เดือน ขึ้นไป นี่คือลำดับที่หนึ่งที่เป็นหลักสำคัญ การกระตุ้นใบอ่อนหรือการทำให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ต้องเป็นมังคุดที่มีอายุเกิน3เดือนครึ่ง4เดือนขึ้นไปเป็นลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง เราจะต้องให้เขามี ส่วนของสภาพดินฟ้าอากาศมาสนับสนุน หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่า ในจังหวะที่เราจะไปช่วยเขาแตกใบอ่อนเนี่ย ดิน ฝนต้องทิ้งช่วง ดินต้องแห้งโคนต้องโปร่ง อากาศถ่ายเทเท่ากับพื้นดินจะต้องแห้ง ด้านบนก็จะต้องมีความร้อนที่สูงมาก แสงแดดเนี่ยยาวนาน6 โมงเช้า6 โมงเย็นมีแสงแดดตลอดความร้อนทำให้เกิดการระเหยของน้ำได้เร็วขึ้น นี่คือประเด็นที่สองซึ่งเป็นประเด็นหลักที่เราจะต้องนำมา สู่การ พิจารณาเป็นลำดับที่สองและเมื่อเราได้ทั้งสองส่วนแล้ว เราก็จะต้องมาดูประการที่สามก็คือชนิดของปัจจัย ปัจจัยเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นทันทีถ้าเราได้จากข้อที่1และข้อที่2นั่นหมายถึงว่าอายุใบได้สภาพอากาศได้ข้อที่3ก็จะเป็นผลทันที เพราะฉะนั้นผมจึงได้ให้ท่านได้ดูแลการบริหารจัดการก็คือให้ความสมบูรณ์ทางดินมาก่อน ก่อนที่เราจะชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนอย่างน้อย20วันขึ้นไปเราต้องใส่ปุ๋ย บำรุงให้เขามีเวลาเดินทางซึมซับจากดินเข้าสู่รากจากรากเข้าสู่ต้นจากต้นไปสู่ใบใบก็จะแปรสภาพเป็นพลังงาน เมื่อนั้นล่ะครับเราจึงจะพบว่าการแตกใบอ่อนของเขาก็จะเป็นปกติ อันนี้คือเรื่องของความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสรุปได้ในประการแรกว่า ประการหลักสำคัญที่ท่านจะต้องนำมาพิจารณาก็คือเรื่องของ ความสมบูรณ์ก็คือคุณภาพใบ การดูว่าใบนั้นมีอายุ นานเท่าไหร่แล้ว3 เดือน4 เดือนแล้วหรือยังถ้าเกิน4 เดือนเราก็กระตุกหรือกระตุ้นหรือชักนำให้แตกใบอ่อนได้ ประการที่3เราก็ต้องไปดูต่อว่าอุณหภูมิขณะนี้เป็นอะไรร้อนแสงแดดมีไหมอากาศโปร่งแห้งแล้งหลักการสำคัญข้อนี้สำคัญมากสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราเอาอายุใบมาดูเรื่องของดินฟ้าอากาศเราจึงจะไปดูเรื่องของปัจจัย ปัจจัยบางส่วนเราก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างเช่นตัวไทโอยูเรียจาก350กรัมเป็น450กรัมเป็น500กรัมอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะไปพิจารณากันในช่วงจังหวะตรงนั้น ส่วนกรณีที่ท่านได้ฟังรายการมาตลอดเราจะเห็นว่า พื้นดินนั้นเราจะต้องเปิดโคนคาดโคนนะครับทำให้โปร่งอันนั้นก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งเพราะ กำลังจะชี้แจงให้ฟังได้ว่า เนื่องจากมังคุด มีลักษณะของใบหรือแว็กที่ค่อนข้างจะหนา เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ความสัมผัสอุณหภูมิความร้อนหนาวในด้านของทางใบเขาจะช้ากว่าทางราก เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราเปิดโคนคาดโคนทำให้โคนต้นโปร่ง เป็นการกระตุ้นให้รากของมังคุดได้รับความรู้สึกได้เร็ว เพราะฉะนั้นเมื่อรับทางรากก็ได้ทางใบก็ได้เพราะฉะนั้นการกระตุ้นจึงจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าบางครั้ง เราจำได้นะครับแค่เปิดโคนคาดโคนแต่งกิ่งมันก็แตกใบอ่อนให้กับเราได้แล้ว นี่คือประเด็นที่ท่านจะเห็นภาพว่าการแตกใบอ่อนของมังคุด เราสามารถที่จะต้องใช้หลัก3อย่างตรงนี้ ถามต่อไปว่าอ้าวแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องของ การออกดอกหรือการให้ผลผลิต ท่านต้องไม่ลืมนะครับ ในหลักวิชาการเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าต้นสมบูรณ์เขาจะออกดอกได้เร็ว ประการต่อมา ใบของมังคุดจะต้องมีอายุเกิน15สัปดาห์ ผมตีง่ายๆว่า4เดือน จากเอกสารทางวิชาการของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีก็ได้ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า 12-13 สัปดาห์เนี่ยแต่ค่อนข้างจะยาก ถ้า15สัปดาห์ตามข้อมูลนั้นถือว่าชัดเจนเลย อย่างในปีที่ผ่านมา ผมก็สามารถที่จะทำให้มังคุดออกดอกได้แค่เพียง9สัปดาห์เราก็ทำให้ออกดอกได้ แต่มันต้องมาจากข้อที่1คือความสมบูรณ์ก่อนเพราะฉะนั้น ในส่วนของการที่เราบังคับให้มังคุดแตกใบอ่อนเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เขามีอายุใบอยู่ในเกณฑ์ที่ออกดอกได้ก็คือ12สัปดาห์ขึ้นไป13สัปดาห์15สัปดาห์ เราทราบดีครับว่ามังคุดเหล่านั้นจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปเป็นใบอ่อนเลย ถ้าเขาอยู่ในกรอบเวลาตรงนี้ ความสมบูรณ์จากใบรุ่นใหม่กลับไปประกอบกับในส่วนของข้อที่2อายุใบ และไปประกอบกับข้อที่3ข้อที่3ก็คืออุณหภูมิความเครียดความร้อนหนาว ในช่วงนี้ อย่างกรณีในอดีตที่ผ่านมานะครับเราก็จะนำเรียนตลอดว่ามันมีงานวิจัยของนิสิตปริญญาตรี ได้ทำการศึกษาค้นพบว่ามังคุดเนี่ยมันจะต้องมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า23องศา3คืนติดกัน เขาก็จะมีความสามารถในการออกดอกได้ อันนี้เป็นเงื่อนไขประกอบ ในปีที่ผ่านมา เราก็พบนะครับว่าในพื้นที่ราบมีอุณหภูมิ23องศา เราก็ทำให้เขาออกดอกได้ ส่วนพื้นที่บนเขามันก็จะต้องหนาวกว่าต่ำกว่าก็เลยกลายเป็นว่าดอกดก ในพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่เขาสูง ดังนั้น ในส่วนของการที่เรากำลังโยงเข้ามาสู่ข้อที่2ก็คือพฤติกรรมการออกดอกของมังคุดมันก็ต้องมาจาก องค์ประกอบต่อมาคือ ความสมบูรณ์ก็ต้องเป็นลำดับที่1เหมือนกัน ความสมบูรณ์เหล่านี้ เป็นเรื่องของการสะสมด้วยสะสมมาจากไหน สะสมมาจากปีที่ผ่านมา มังคุด เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าท่านไม่สามารถที่จะทำให้มังคุดเปลี่ยนแปลงภายในเวลาเดือน2เดือนได้ไม่ใช่ทุเรียน คิดว่าวันนี้จะใส่ปุ๋ยจะพ่นยาจะเร่งจะทำนู่นจะให้นี่ เราเชื่อว่าปัจจัยต้องมีประสิทธิภาพสูง ผมตอบได้เลยครับว่านั่นเป็นความคิดที่ไม่ใช่ผิดพลาด การที่จะทำให้มังคุดมีความสมบูรณ์นั้นเก็บสะสมมาย้อนไป6เดือนที่ผ่านมาท่านทำอะไรบ้าง หรืออย่างน้อย3เดือนที่ผ่านมาท่านทำอะไรบ้าง ให้ความสมบูรณ์ดีไหมจัดการดีไหม แต่ถ้าเขาสมบูรณ์ดีแล้วเราไม่ต้องไปจัดการอะไรเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านฟังท่านจำได้ครับว่าเดือนตุลาคม เป็นเดือนที่เราไม่ทำอะไรเลยในส่วนของมังคุด ปุ๋ยไม่ใส่น้ำไม่ให้กิ่งไม่ตัดพ่นไม่พ่นไม่บำรุงใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรเพราะเราทำมาเพียงพอแล้ว ประเด็นตรงนี้จึงอยากจะให้ท่านเข้าใจก่อนครับว่าความสมบูรณ์ที่จะเป็นตัวที่ทำให้มังคุดออกดอกในหลักที่1มันย้อนไปเมื่อ6เดือน3เดือนที่แล้วก่อน ประการที่2ความร้อนหนาวความเครียดครับ ความเครียดเกิดขึ้นจาก อุณหภูมิที่หนาวเย็นตามหลักที่ได้อธิบาย หรือเกิดจากสภาวะการ ความชื้นสัมผัสในอากาศ ที่ผ่านมา2ปี เขาเรียกว่าความชื้นสัมผัสในอากาศสูงยางพาราไม่ผลัดใบไม้บนภูเขาไม่มีอาการผลัดใบก็แสดงว่าความชื้นสัมผัสสูง ถ้าความชื้นสัมผัสต่ำยางก็ต้องผลัดใบ ลมหนาวก็คือลมมา มีอุณหภูมิที่ต่ำมังคุดจะเกิดความเครียดพอเกิดสภาวะความเครียดก็จะมีการสั่งการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากการเจริญเติบโตทางใบมาเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ดังนั้นพฤติกรรมที่เรากำลังอธิบายตรงนี้ เพื่อจะให้ท่านเห็นภาพสองข้อก่อน ความสมบูรณ์ที่ผ่านมาและสิ่งที่เป็นแวดล้อมในขณะนี้ อายุของใบเป็นตัวประกอบที่3อายุของใบต้องได้ ถ้าอายุของใบไม่ได้การออกดอกจะไม่เกิดขึ้นพอท่านฟังตรงนี้ท่านอาจจะเถียงเลยนะครับในใจว่าเอาก็ปีที่ผ่านมาก็เห็นมันออกพร้อมใบอ่อนเลย การออกพร้อมใบอ่อนเป็นเรื่องปกติ เพราะในขณะนั้นเนี่ยมันมีคำสั่งให้ออกดอกอยู่แล้วแต่บังเอิญมันอาจจะมีการเบี่ยงเบนพฤติกรรม ตาหนึ่งเป็นใบตาหนึ่งเป็นดอก อันนี้เป็นไปได้แต่มันไม่ใช่สูตรสำเร็จมันเป็นเหตุเฉพาะกรณีบางต้นบางจุดบางต้นบางแปลงเท่านั้น ผมให้อธิบายตรงนี้นะครับว่า หลักการตรงนี้อายุของใบ เป็นหลักสำคัญ อย่างน้อยถึง4 เดือน จึงจะทำให้ เราสามารถออกดอกได้ พอท่านฟังถึงตรงนี้ท่านอาจจะย้อนกลับไปอ้าวแล้วทำไมที่เมื่อสักครู่อาจารย์โทษนะครับ9 สัปดาห์ อันนั้นเป็นเรื่องของงานศึกษาวิจัย ที่เรากำลังอยู่ในขั้นศึกษา และก็ทดสอบทบทวนให้มันเป็นการถูกต้องที่แม่นยำที่สุด เราถึงจะมานำเสนอ ดังนั้นถ้าหากว่าเรามาดูพฤติกรรมของมังคุดในเรื่องของการที่จะทำให้เขาออกดอก เราก็ต้องลากมาจากความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์คือย้อนไป3 เดือน 6 เดือนอ้าวอันที่1ประการที่2อายุของใบ อายุของใบก็ต้องได้อย่างน้อย3 เดือนครึ่ง4 เดือนขึ้นไป ประการที่3สิ่งแวดล้อมอุณหภูมิความหนาวเย็นความแห้งแล้ง ผมยกตัวอย่าง กรณีงานศึกษาวิจัยในแปลงเจียไตที่ผ่านมา เรามีหลากหลายรูปแบบ แต่สิ่งหนึ่งที่กำลังจะเล่ายืนยันให้ท่านได้เห็นว่า ไม่ว่าท่านจะมีเงินทุนเท่าไหร่ ท่านจะพ่นบังคับเท่าไหร่ให้มังคุดออกดอก ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้า3ส่วนนี้ไม่ครบองค์ประกอบ องค์ประกอบที่1คือความสมบูรณ์ ต้นมังคุดนี้ไม่เคยแตกใบอ่อนมาเลยทั้งปี ก็ย่อมเป็นความสมบูรณ์ปานกลาง ประการที่2อายุของใบได้ครับเพราะอายุของใบเนี่ย5 เดือนนะ เพราะฉะนั้นได้ข้อที่2ข้อที่1จะว่าไม่สมบูรณ์ก็ไม่ใช่สมบูรณ์แต่ปานกลาง มาดูข้อที่3ครับไม่มีเลยฝนก็ยังตกลมหนาวก็ไม่มี น้ำค้างก็แรงฝนก็ยังมีอยู่บางทีเนี่ย ไม้ยังไม่มีการผลัดใบเลยในเขตพื้นที่ของเรา มังคุดไม่เคยเหี่ยวไม่เคยสลด ตรงนี้ข้อที่3ไม่ได้ ต่อให้เรามีเงินทุนมีปัจจัยพ่นไปเท่าไหร่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะขาดข้อที่3สำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดลงนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ